ติดตามอาการคุณลุงนะคะ ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเราไปแล้วดีขึ้นนะคะ คุณลุงเป็นไขมันในเลือดสูงนะคะ ตอนนี้เปิ้ลก็อยู่กับคุณลุงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวคุณลุงแนะนำชื่อนิดนึงชื่ออะไรคะ
ชื่อสุพัฒน์ ศรีประดิษฐ์ครับ
คุณลุงอายุเท่าไหร่คะ
อายุเจ็ดสิบครับ
อ่า แล้วคุณลุงอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
อยู่ที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีครับ
คุณลุงมีอาการอย่างไรบ้างคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเราอะค่ะ
มีไขมันในเลือด
ค่ะ
ความดันแล้วก็กรดไหลย้อน
ค่ะ
แล้วก็ไอ้จุกๆชายโครงซ้ายขวาแล้วก็เหมือนอะไรมาทับหน้าอกเนี่ยนะ
อ่า จุกๆค่ะ อ๋อแน่นหน้าอกใช่ไหมคะ
แล้วก็ แน่นหน้าอกแล้วก็
ค่ะ
ปวดหัว
อ๋อ
ปวดหัวแล้วก็ตาฝ้าฟางตาฝ้า
อาค่ะ นี่ก็คืออาการที่คุณลุงเป็นก่อนทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเราเนาะ
ครับ
แล้วคุณลุงนะคะ เจอผลิตภัณฑ์ เค โอ ที่ไหนคะลุง
ดูนิทานธรรมะ
อา
ทาง YouTube
ค่ะ
ของของหลวงพ่อจรัญ
อา แล้วก็เจอโฆษณา
แล้วเจอโฆษณาก็เลยดูไปเรื่อยๆก็เลย
ค่ะ ค่ะ
เห็นว่าดีก็เลยสั่งมาสองกล่อง
ค่ะ
ก็กินลองกินดูสักเดือน
แล้วคุณลุงทานวันละกี่เม็ดคะ ถึงมีอาการดีขึ้นคะลุง
วันละสองเม็ด
อ่า ทานยังไงคะ
หลังอาหารเช้าเย็น
อา
ครั้งละเม็ด
ครั้งละเม็ดใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วพอทานเข้าไปแล้วนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมามีอาการดีขึ้นยังไงคะลุง
โล่ง
อา
เดินโล่งเบาตัว
ค่ะ
ตื่นเช้ามาตาในตาก็มีขี้ตาออกมาแบบขับขี้ตาออกมา
อ๋อ ค่ะ แล้วอาการปวดหัวล่ะคะ
ปัดปวดหัวก็เบาขึ้น
อ๋อ แล้วที่มีอาการ เอ่อ แน่นหน้าอกล่ะคะรู้
แน่นหน้าอกมันก็เบาลงลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ คุณลุงประทับใจผลิตภัณฑ์ เค โอ ไหมคะ
ประทับใจครับ
แล้วคุณลุงนะคะ จะทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ต่อเนื่องไหมคะ
ทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
คุณลุงถ้ามีคะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มเลยเต็มสิบเลย
อาให้เต็มเลยเนาะ ค่ะ ท่านใดที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ มีอาการเหมือนคุณลุงสุพัฒน์นะคะ ไขมันในเลือดสูงนะคะ เส้นเลือดตีบ มีอาการปวดหัวนะคะ มึนงงนะคะ มีอาการหูอื้อนะคะ เวลาเดินก็โซเซนะคะ อาการเหล่านี้เนาะเป็นอาการไขมันในเลือดนะคะ สามารถที่จะสั่งผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเราไปทานได้เนาะลุงเนาะ
ครับ
สกัดจากธรรมชาตินะคะ ปลอดภัยนะคะ มีอย.รับรองถูกต้อง แล้วก็มีโรคประจำตัวทานได้ไหมคะลุง
ทานได้ครับ
ด้วยสารสกัดเข้มข้นนะคะ ท่านใดที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ สนใจสอบถามปรึกษาสั่งซื้อนะคะ สามารถทักเข้ามาใน inbox นะคะ หรือว่าโทรเข้ามานะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ เปิ้ลยินดีให้คำแนะนำทุกท่านเลยค่ะ
ค่ะอยู่กับผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ ผลิตภัณฑ์ดูแลหลอดเลือด แล้วก็ดูแลระบบเลือดนะคะ วันนี้ค่ะเราเดินทางมาถึงบ้านพี่เจี๊ยบแล้วนะคะ ก็เราก็จะพูดคุยกับพี่เจี๊ยบนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะ แล้วพี่เจี๊ยบจะเล่าให้เราฟังนะคะ ว่าหลังจากที่ทาน เค โอ ไปค่ะ อาการดีขึ้นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบเล่าให้เราฟังนะคะ ค่ะ พี่เจี๊ยบสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ คุณอ้อค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะ พี่เจี๊ยบมีปัญหาสุขภาพแล้วก็มีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะ อ๋อ ปัญหาสุขภาพมีเยอะค่ะ
ค่ะ
พี่ พี่ พี่จะเป็นบ้านหมุน ชอบเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็จะปวดศีรษะเนี่ย เป็นไมเกรนนะคะ เป็นไมเกรน
อื ม ค่ะ
กลางคืนนอนเนี่ยเราก็นอนไม่ ไม่ ไม่ค่อยหลับนะ ตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะมีอาการเพลีย เอ่อ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ย คือบอกได้เลยว่าพอลงจากรถเนี่ย เรารู้ว่าเราเดินนะ ตรงนะ แต่ทำไมเราถึงองศาเนี่ยมันเอียงไปเนาะเอียงไปเนี่ยประมาณเกือบ
อืมค่ะ
สี่สิบห้า องศา มันก็เลยมีความรู้สึกว่าชีวิตเราไม่ปลอดภัยแล้ว นั่นมันคืออาการของ เอ่อ คือไปหาหมอนะ ก็คือน้ำในหูเราไม่เท่ากันนะ การเดินการทรงตัวของเราเนี่ย
อ๋อค่ะ
การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยจะลำบากมากนะคะ ส่วนที่เป็นมากเลยนี่ก็คือว่า
เป็นแบบพีคสุดเลย
พีคสุดเลยบอกได้เลยว่าเที่ยงคืนส่งโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ยปวดศีรษะนะ มันจะระเบิดเลยนะ ปวดเบ้าตาปวดท้ายทอยเสร็จตอนกลางคืนนอนเนี่ยเราก็ไม่ว่าเราจะอัดยาแก้ปวดอะไรไปเนี่ยมันก็ไม่หายไปถึงเนี่ยคุณหมอก็รีบดำเนินการห้องฉุกเฉินเลยคือต้องฉีดยานะคะฉีดยาแล้วนอนพักอยู่สักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอาการนั้นมันก็ดีขึ้น
ค่ะ อืมค่ะ อืม
ก็กลับบ้านได้แต่เนี้ยถามว่าชีวิตเราจะเป็นอย่างนั้นอยู่ตลอดมันไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งพี่เป็นแบบนี้หลายรอบที่เข้าโรงพยาบาลแบบนี้
ค่ะ แล้วก็ได้มา
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาพบกับผลิตภัณฑ์
อ่า
เค โอ
พี่เจี๊ยบมาพบกับผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะก็เป็นอะไรที่โชคดีมากนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทาน เค โอ เข้าไปนะทานต่อเนื่องค่ะกล่องนี้นะคะ
อืม กล่องนี้นะคะ ค่ะ
ก็ทานหลังอาหารเช้านะหนึ่งเม็ดนะคะแล้วก็ทานก่อนนอนหนึ่งเม็ดนะคะทานเป็นประจำเรื่อยๆมานะคะอาการที่ว่าเนี่ยที่เป็นเนี่ยตอนนี้บอกได้เลยนะหายไปไม่กลับมาเป็นอีกใช้ชีวิตปกติเพราะก่อนหน้านี้ไม่กล้าขับรถด้วยไปไหนคนเดียวก็ไม่กล้าเพราะว่าเราองศาเดินไม่ตรงแล้วนะ
ค่ะ หาย อืม ค่ะ เดินแบบโคลงเคลงเลย
อ่า ใช่โคลงเคงมากแล้วก็โอกาสที่เราจะวูบเนี่ยมันมีเยอะตอนนี้ถามได้เลยว่าบอกได้เลยว่าอาการแบบนั้นที่เล่ามาเนี่ยไม่มีแล้วนะคะ
อืม ๆค่ะ ไม่มีแล้ว
ใช้ชีวิตปกติสบายมากเลย
อืมว้าวมาก
ขับรถไปไหนมาไหนสะดวกเดินไปไหนได้คนเดียวไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าอาการหายหมดอยากจะบอกให้ทุกท่านนะคะรีบดูแลสุขภาพตัวเองนะคะแล้วก็ทาน
ค่ะ
เค โอ ได้เลยนะคะอย่างที่พี่เจี๊ยบทานรับรองว่าอาการของคุณดีขึ้นแล้วก็อาการที่เป็นอยู่จะหายหมดไปแน่นอนใช้ชีวิตประจำวันได้เลย
วันนี้นะคะทุกท่านค่ะ ก็ได้ยินจากปากพี่เจี๊ยบแล้วนะคะว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ สามารถดูแลอาการที่พี่เจี๊ยบเป็นอยู่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดหัวไมเกรนนะคะ เวียนหัวบ้านหมุน หรือว่าเป็นอาการน้ำในหูไม่เท่ากัน หรือมีการมึนหัวมึนงงเดินโคลงเคลงนะคะ วันนี้ทาน เค โอ ดูแลฟื้นฟูอาการของท่านได้เลยนะคะ รับรองค่ะผลิตภัณฑ์ของเราสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มี มีโรคประจำตัวก็สามารถทานได้ไม่ต้องกังวลค่ะ วันนี้ทุกท่านที่มีปัญหาสุขภาพแบบนี้นะคะ อยากให้รีบตัดสินใจสั่งทานได้เลยนะคะ ไม่ต้องลังเลค่ะ โทรสั่งซื้อได้เลยเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ ค่ะ อยู่กับผลิตภัณฑ์ เค โอ ที่ดูแลระบบเลือด ระบบหลอดเลือดนะคะ วันนี้ค่ะเราก็ได้มาเยี่ยมนะคะ คุณพี่อั๋นที่บ้านค่ะ ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ไปค่ะ ผลลัพธ์เป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังประสบการณ์จากปากของพี่เขาเลยนะคะ นั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ก็เดี๋ยวให้พี่อั๋นนะคะ เล่าให้เราฟังว่าอาการนะคะ ในเรื่องสุขภาพที่มีปัญหาก่อนที่ได้ทาน เค โอ ค่ะ ทานไปแล้วค่ะ ดีขึ้นอย่างไร แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทานเป็นอย่างไรบ้างอะคะ อาการ
ค่ะ ก่อนที่จะมาทานนะคะ ก็ก็เป็นคนทำงานประจำเนาะแล้วก็จะชอบใส่เอ่อเขาเรียกว่า small talk เนาะฟังเพลงแล้วขณะทำงานอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก่อนก่อนที่จะแบบว่าเอ่อมีอาการนะคะก็คือมันจะเราจะใส่อย่างเงี้ยมาตลอดแล้วมันจะมีวิ่งวิ่งวิ่งในหู
มีเสียง
เราก็ไม่รู้อ่าแล้วเราก็จะมีอาการปวดหัวเวียนหัวบ่อยมีอยู่คืนนึงนะคะก็
วิงวิง ค่ะ
เราทำงานปิดบัญชีเลิกงานห้าทุ่มไปนอนค่ะเสร็จแล้วประมาณตีสี่
อืม
มันรู้สึกวิ่งวิ่งวิ่งในหูเรา
ค่ะ
เนาะวิ่งวิ่งเสร็จแล้วพอเรารู้สึกตัวขึ้นมาพอเราผงกหัวขึ้นอ่ะ
ค่ะ
มันไม่สามารถพยุงหัวขึ้นมาได้
อืม
โทรหาแม่บอกว่าแม่เข้ามาหาหน่อยแม่ก็มาผงกแบบพยุงหัวให้ขึ้นแล้วก็หาพวกเอ่อยาหอมยาอะไรให้เราทาน
ค่ะ อืมอืมอืม
เนาะ จนกระทั่งแบบพอเราแบบเราวันนั้นเนาะที่พอแม่พาขึ้นมาเราอ้วกอ้วกแบบเยอะมากค่ะก็
ก็เป็นอาการแบบพีคสุดเลยนะคะตอนนั้นอืม
ใช่วันนั้นอะพีคมากค่ะก็แบบมันทรมานมากๆอะค่ะคือพอเราผงกหัวขึ้นมันเหมือนแบบจุดศูนย์กลางมันอยู่แค่อยู่ที่หัวมันหนักมากเอาขึ้นไม่ได้เลย
ก็คืออาการบ้านหมุนถูกไหมคะอืมมีบ้านหมุนด้วย
ใช่บ้านหมุนค่ะ ใช่คือ
ค่ะ
คือพอช่วงคืนนั้นพอค่อยชั่วปุ๊บแฟนก็พาไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นน้ำในหูไม่เท่ากัน
ค่ะ อ๋อค่ะ มีอาการน้ำในหูไม่เท่ากัน
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งมาเจอตัว เค โอ เนาะ
ค่ะ ได้ทาน เค โอพี่อั๋นทานยังไงคะในส่วนของ
ค่ะ
เค โอ ที่
เค โอ นี้เนาะก็สั่งมาทานเนาะก็ทานก่อนนอนหนึ่งเม็ดนะคะแล้วก็ก่อนอาหารเช้าหนึ่งเม็ดก็คือวันหนึ่งก็กินสองเม็ดเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ วันละสองเม็ดนะคะ
ใช่ อ่าพอ
นานไหมคะที่จะรู้สึกเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง
นานไหมเหรอหนึ่งกล่องกล่องแรกเนี่ยรู้สึกรู้สึกว่าก็คือเรากินมาไม่รู้แบบหนึ่งกล่องสองกล่องพอพอแบบกินไปกินไปอาการที่เราเป็นอะที่เราเดินแบบแบบไม่เท่ากันอะอันนั้นอะมันหายไป
อืมประมาณ
อาการนั้นมันหายไป
ช่วงกล่องที่สองเนี่ยคืออาการเริ่มแบบเดินโคลงเคลงเนี่ยเริ่มหายไป
ใช่ค่ะก็คือมันแบบอาการนั้นอะมันหายไปเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราแบบรู้สึกแบบ ตื่นขึ้นมาเราก็ไม่ได้แบบวัดตัวเองมากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมตื่นขึ้นมาเราก็มารู้สึกตัวอีกทีนึงว่าเฮ้ยฉันตื่นขึ้นมาแล้วฉันเบาตัวฉันอาการปวดหัวมันหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัว
ค่ะ
ค่ะแล้วตั้งตั้งแต่วันนั้นมานะอาการแบบนั้นนะไม่มีเลยถ้าใครมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดอันนี้คือตัวตัวนี้ตัวเราเองเนาะอันนั้นก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองอ่ะเป็นทั้งเลือดจางด้วยนะคะเออ
อืมใช่ใช่ค่ะ เห็นบอกว่ามีค่าเลือดจางด้วย
ใช่ใช่แต่อาการเด่นๆอ่ะมันก็คือน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ย
ค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะที่เรากิน เค โอ มาพอเราไปตรวจเลือดอ่าค่าเลือดของเราที่แบบว่ามันจางอะไรเนี่ยความสมบูรณ์ของเลือดดีค่ะ
อื
ดีมากแล้วเราไม่มีอาการแค่แบบไม่มีอาการที่แบบเดินเซปวดหัวเวียนหัวเราก็ประทับใจมากๆแล้วนะคะท่านถ้าท่านใดที่มีอาการนะคะเป็นแบบเหมือนอันเนาะตื่นตื่นขึ้นมางัวเงียปวดหัวบ่อยนะคะเวียนหัวเดินโคลงเคงอย่างนี้เนาะหรือมีอาการวิ่งวิ่งในหูเนี่ยนะ
มค่ะ อืม ค่ะ
ก็แนะนำเลยค่ะทานตัว เค โอ ได้เลย
วันนี้นะคะ คุณพี่อั๋นก็บอกว่าประทับใจในผลิตภัณฑ์ เค โอ อย่างมากนะคะ จากอาการที่ทรมานมาค่ะ ซึ่งเป็นเวลาที่นานเลย แล้วก็เป็นอุปสรรคในการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการบ้านหมุนเวียนหัวนะคะ น้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ การอาการเดินโคลงเคลงหรือปวดหัวบ่อยนะคะ หลายท่านที่มีปัญหาในเรื่องของระบบเลือดนะคะ ไขมันในเลือดสูงค่ะวันนี้ไม่ต้องลังเลใจนะคะ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของระบบเลือดหลอดเลือดนะคะ วันนี้สั่งผลิตภัณฑ์ เค โอ ไปทานได้เลยนะคะ จะช่วยดูแลสุขภาพของท่านให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้นะคะ ค่ะ เราอยู่กับผลิตภัณฑ์ เค โอ ดูแลระบบเลือดนะคะ วันนี้เรามาพบกับคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ไปแล้วก็มีความประทับใจค่ะ หลังจากทานนะคะ ก็เรามาพูดคุยในเรื่องผลลัพธ์กันวันนี้ค่ะ คุณพี่ท่านนี้นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว คุณพี่อ้อยนะคะ ค่ะพี่อ้อย
สวัสดีค่ะ
หนูก็อยากให้พี่อ้อยนะคะ ได้เล่าให้ฟังค่ะว่าก่อนที่ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ค่ะ มีปัญหาสุขภาพอย่างไร แล้วพอทานดีขึ้นนะคะ พี่อ้อยประทับใจแล้วดีขึ้นอย่างไรนะคะ
ตอนช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ
ค่ะ
พี่มีอาการนะคะเอ่อน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะแล้วบ้านก็หมุนนะคะเดินก็เดินไม่ได้นะคะไปไหนก็ไม่ได้ขับรถก็ขับไม่ได้แล้วก็มีไขมันในเลือดสูงนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อแล้วก็เป็นความดันนะคะอันนี้นะคะพี่ก็เลยมาเจอนะคะเอ่อตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
เค โอ นะคะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่เอ่อคล้ายๆกับอะไรนะคะดีท็อกเลือดนะคะเมื่อพี่ทานไปแล้วนะคะลองดูเฮ้ยก็โอเคนะคะก็บ้านก็ไม่หมุนแล้วนะคะ
ค่ะ พี่อ้อยทานไปประมาณสักระยะเวลาเท่าไหร่คะ
ก็ตอนช่วงแรกๆนะคะก็เอ่อทานไปหนึ่งอาทิตย์ก่อนนะคะเฮ้ยเราก็มีอาการดีขึ้นนะคะ
ค่ะ อื
แล้วก็บ้านก็ไม่หมุนแล้วนะคะ ก็สามารถขับรถได้นะคะ พี่ก็ทานตอนเช้านะคะ หลังอาหารนะคะแล้วก็เย็นหลังอาหารอย่างละหนึ่งเม็ดครั้งละหนึ่งเม็ดค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ แล้วก็อาการก็ดีขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้คืออาการที่ก่อนหน้านี้ค่ะที่เป็นไม่ว่าจะเวียนหัวมึนหัวเนาะตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะพี่อ้อย
ก็ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ หลังจากที่พี่ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยตามที่หมอสั่ง อย่างเช่นในพวกไขมันอะไรพวกนี้นะคะ ก็ลดน้อยลงอยากกินบ้างหรืออะไรทำนองนี้คาร์โบไฮเดรตอะไรพวกนี้มันก็ควรจะกินบ้าง แต่ว่าเราก็เป็นไปตามอายุที่ว่าอายุเรามากขึ้น ก็ต้องลดลงพวกนี้ค่ะ
ค่ะพี่อ้อยประทับใจนะคะใน เค โอ
ค่ะประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่าช่วยให้พี่นะคะ เลือดลมหมุนเวียน แล้วก็นอนหลับสบายด้วยค่ะ
หลับสบายนะคะค่ะหลายท่านนะคะที่ได้พบปัญหานะคะไม่ว่าเราจะมีภาวะเลือดหนืดนะคะหรือว่าเป็นอาการน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะหน้ามืดวิงเวียนศีรษะไขมันในเลือดสูงนะคะผลิตภัณฑ์ เค โอ สามารถช่วยท่านได้นะคะทุกท่านที่มีปัญหาระบบเลือดนะคะหรือระบบหลอดเลือดสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเรานะคะไปดูแลสุขภาพของท่านได้เลยนะคะรับรองค่ะว่าสุขภาพของท่านจะดีขึ้นเหมือนพี่อ้อยอย่างแน่นอนนะคะถ้าต้องการสั่งซื้อค่ะโทรที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยค่ะ ค่ะวันนี้เราอยู่กับผลิตภัณฑ์ เค โอ ดูแลระบบเลือดนะคะวันนี้ค่ะเรามาแถวรามคำแหงกรุงเทพของเรานี่เองนะคะแล้วเราก็มาพบกับคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ไปค่ะวันนี้นะคะคุณพี่แซมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เราได้ได้ยินได้ฟังกันนะคะว่าหลังจากทาน เค โอ ไปแล้วค่ะพี่แซมมีอาการดีขึ้นอย่างไรแต่ก่อนอื่นเลยนะคะจะให้พี่แซม เล่าให้ฟังว่ามีปัญหาสุขภาพอย่างไรก่อนทาน เค โอ นะคะเดี๋ยวให้พี่แซมเล่าค่ะ
ครับ ครับผม เมื่อก่อนเนี่ย ผมมีอาการอ่าเหมือนมีเสียง
ค่ะ
อ่าเสียงดังในหูตลอดเวลาเสียงจี๊ดจี๊ดเหมือนอ่าเหมือนเสียง ไฟมันช็อตนะฮะอยู่ในหูตลอดเวลาพอมันเสียงดังมากๆมันก็จี๊ดขึ้น อ่าขึ้นหัวขึ้นสมองเนี่ยพอจี๊ดขึ้นสมองเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการนะวูบ
ค่ะ
แล้วบ้านบ้านมันหมุน
บ้านเริ่มหมุนนะคะ
มาเริ่มหมุนแล้วครับ
<laughs> ค่ะ
เริ่มเริ่มเวียนหัวนะเริ่มพอเริ่มเวียนหัวแล้วนี่แบบ
ค่ะ
โอ้ก็ ไม่ไหวแล้วก็ไปหาหมออีกทีหนึ่งทีนี้ไปตรวจหมอก็บอกว่าอ่ามีไขมันในเลือดสูง
ค่ะ
หมอก็ให้ยามาทาน ทานอีกมันก็ไม่หายก็ไม่ไม่ดีขึ้น
ไม่ดี
แต่ปัจจุบันนี้ก็อาการเหล่านี้มันก็ไม่เป็นแล้วนะเพราะว่า
นะคะ
มาเจอ เค โอ เขาบอกว่าจะช่วยเรื่องของอ่าบ้านหมุน
ค่ะ ค่ะ
น้ำในหูไม่เท่ากันอะไรที่ที่เขาบอกมานะครับแล้วก็ดีท็อกเลือดของเราด้วยแล้วก็อ่าพวกไขมันในในเลือดโอ้โหแบบคือเหมือนมันมันตรงกับอาการที่เราเป็นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็เลย
ดูแลแล้วดูแลอาการตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะใน
ใช่ก็เลยก็เลยอ่าลอง
ค่ะ
ลองสั่งมาทานดูก็คือตอนแรกก็ลอง
ค่ะ
ลองกล่องหนึ่งก่อน
ค่ะทานยังไงคะพี่ทานยังไง
มาทาน อ่า ตอนสั่งมาทานนี่ก็คือผมทานเช้าสองเย็นสองหลังอาหาร
หลังอาหารเลยนะคะ
ครับกล่องหนึ่งเนี่ยผมทานอยู่ได้อาทิตย์
เช้าสองเม็ดหลังอาหาร แล้วก็เย็นสองเม็ดหลังอาหาร
เย็นสองเม็ดหลังอาหารครับกล่องหนึ่งผม
ค่ะ เพื่อ เพื่ออยากจะให้มันแบบเห็นผลเร็ว
คืออยากให้ให้เห็นผลเร็วเพราะว่าคนขายบอกว่าถ้าพี่อยากเห็นผลเร็วนะให้ทำให้ให้ทานตามที่แนะนำก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดหลังอาหารอ่าผมก็ทานทานตามที่เขาแนะนำ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นประมาณสักระยะเวลาเท่าไรคะที่พี่รู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง
ก็กล่องแรกนะฮะที่ที่ที่ทานไปเนี่ยก็ยังไม่หมดกล่องดีครับก็ประมาณห้าหกวันมันก็เริ่มเริ่มรู้สึกดีขึ้น
อืม ค่ะ จาก เดี๋ยวย้อนถามไปนิดหนึ่งว่าจากอาการที่พี่เป็นเนาะ มีอะไรบ้างที่พี่ดีขึ้นน่ะค่ะ ก็จากเวียนหัวหรือบ้านหมุน อย่างเงี้ยค่ะ ดีดีขึ้นยังไงอะค่ะ
ก็ ก็หลังจากเริ่มทานนะคืออ่ากล่องแรกที่ที่ที่ทานไปเนี่ยก็คืออาการที่บอกว่า
ค่ะ สัปดาห์แรกเนาะพี่ เรา
ครับครับ
ดีดีขึ้นแล้วแบบ
ดีขึ้นครับก็คืออาการที่ที่บอกว่า
เริ่ม
อ่าเวียนหัวบ่อยบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไอ้เสียงจี๊ดๆมันก็เริ่มน้อยลงก็คือก่อนหืน้านี้มันจะเป็นตลอดเวลาเสียง
อืมๆๆค่ะ อ ม เสียงในหูเนาะ
มันก็เสียงจี๊ดในหูตลอดเวลาบางครั้งที่บอกว่ามันจี๊ดเยอะๆเนี่ยมันจะปี๊ดขึ้นสมองอะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนจะแล้วก็ทำให้แบบเหมือนมันจะวูบอะครับ
ค่ะ
มันก็คือทานแรกๆเริ่มลดลงแต่ตอนปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
ไม่เป็นละ
ตอนนี้อาการ
อาการที่ที่เสียงดังในหูนี่ไม่เป็นแล้วเสียงจี๊ดๆอะไรนี่ไม่มีแล้วอาการบ้านหมุนืก็ไม่มีแล้ว
ไม่ อ ม ค่ะ ๆ
หายไปแล้ว
ตอนนี้หาย
ครับหาย
หายเกือบทุกอาการเลยใช่ไหมคะ?
ก็คืออ่าก็คือหายไป มันไม่ไม่เป็นอีกอ่ะก็คือไอ้เสียงที่จี๊ดที่เคยเป็นก็ไม่เป็นแล้วตอนนี้ไอ้เสียงที่อ่าอาการที่บ้านหมุนเนี่ยก็
อืม ค่ะ
ก็ไม่มีแล้วฮะก็คือรู้สึกว่าอาการดีขึ้นเยอะนะฮะก็คือตอนนี้ใช้ใช้ชีวิตได้ปกติ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะแนะนำว่าท่านไหนที่มีอาการเหมือนผมนะไม่ว่าบ้านหมุนเวียนศีรษะหรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันมีเสียงดังจี๊ดจี๊ดในหูเหมือนผมเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าแนะนำทานนะครับว่าอาการเหล่านี้ อ่าจะดีขึ้นนะครับ ก็ยังไงก็ ลองดูนะครับถ้าท่านไหนเป็นอยู่ครับก็เพื่อสุขภาพของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะพี่แซมก็มาสร้างความมั่นใจให้กับทุกท่านนะคะว่าถ้าเรามีปัญหาในเรื่องของระบบหลอดเลือดนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นในเรื่องของไขมันสูงนะคะ บ้านหมุนมีเสียงน้ำในหูนะคะ หรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ มีอาการวูบบ่อยหรือว่าเวียนหัวนะคะ เดินโคลงเคงหรือว่าเราจะมีอาการที่ปวดหัวบ่อยนะคะ สามารถที่จะทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ดูแลสุขภาพได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะค่ะทุกท่านที่ต้องการที่จะสั่งซื้อนะคะ โทร โทรได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรที่โชว์อยู่นี้นะคะ